สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพค่ะ เอ้ยนึกว่าตรงนี้เขาขายน้ำไม่ใช่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดก่อสร้างเนาะค่ะเนาะ โอ้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ไปนี่สิเจออันร้านขายน้ำไหมเนาะ วันนี้ไม่ได้พกน้ำมาด้วย คอยหิ้วน้ำ อู้ตรงนั้นโขดหินสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านบัวเงินนะคะ ติดกับอ่างห้วยหินสแนนนะคะ โอ้ ในบ้านหลังนี้ย้ายไปอยู่ใต้แล้วนะคะ ไม่มีคนอยู่ค่ะ มีร้านขายน้ำบ่เนาะ คนติดอ่างเก็บน้ำนะคะ ไปหาร้านค้าก่อนพอมีบ่เนาะ ร้านค้าเนี่ย ก็เห็นมาดามเขาก็ตื่นแล้ว มีแต่ผู้เฒ่า แต่ก่อนมายังไม่ลาดลาดยางนะคะนี่มีลาดยางแล้วค่ะ โอ้ยใส่นอร้านขายน้ำมีบ่เนาะ อันนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะทางกลับบ้านแล้วไปมัดมือมัดเว้นแล้ว อ่านั่นก็ไปหาปลาเนาะค่ะเนาะ ยามว่างก็ไปหาปงหาปลา โอ้เห็นเห็นร้านค้าแล้วจ้ะ ร้านค้าจอดร้านค้าได้ดีกว่า อันนี้ก็ร้านค้าโน่นอีกมั้งน่าน่าจะใช่นะคะ อุ้ยบ่แมน ร้านค้า อันนี้ร้านค้าโอ้ คือ ส่งชัดตื่นเลยพ่อค้ากันเลย โอ้สวนยางสวยมากเลย อันนั้นร้านค้าใหญ่ที่สุดเลยบ่ โอ้มีแค่นี้นะคะหมู่บ้านนี้นะคะ โอ้หมู่บ้านเนี่ย อันนั้นร้านค้าบ่ฮะ ร้านค้าบ่ โอ้แม่นร้านค้า ถามเพิ่นก่อน มีร้านค้าที่หาใหญ่หรือว่า มองนั่นมองเดียวฮะ
ไม่เจอเนาะ
จักเดาะ
ร้านไหนอย่างนี้
ร้านไหนฮะ
โลกน้ำส้มไหน
บ่มีนะเปล่า โอ้ เริ่มห้างแล้วน้ำส้มเนาะ โอ้ฟังมีแต่ลูกหลานบ่เนาะ ไม่มีน้ำเปล่า โอ้ หมู่บ้านนั้นคือมีร้านค้าที่เดียวนะคะ หรือว่าเราจะขับกลับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหาซื้อน้ำก่อน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อน ตีกลับไปซื้อน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวไปฮอดบ้าน นะคะ ไปเจ้งเด้อไว้ไปเจ้งเด้อไว้ โอ้พี่น้องจ๋า ที่นี่มีร้านค้าที่เดียวนะคะ มีที่เดียวค่ะ <laughs> ฟังบ่ผิดแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นร้านค้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ร้านค้าตรงนี้ที่เดียวนี่ เห็นบอกเขาซื้อน้ำแข็งนะ ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้คืออุ้ย โอ้ ที่นี่ที่เดียวร้านค้านะคะ โอ้ พี่น้องเอ้ย มีน้ำเปล่าไหมคะ มีป่ะลูก เอาสองขวดลูก โอ้ เจ้าบาทลูก ซาบอก สิบบาท นี่ค่ะ ขอบคุณครับ โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ มีร้านค้าที่เดียว สุดยอดเลย ย่านหิวน้ำ ตีรถกลับมาอีกบ่ได้หรอก นี่ค่ะหมู่บ้าน โอ้ยบ้านเฮาเนาะ กลับบ้านแล้วค่ะ มานานแล้ว ได้น้ำสองขวด บ้านเฮาเฮ็ดหยังนอนเว้นจ้ะ ไปทางนี้นะคะ โอ้ ทางกลับบ้านเด้อค่ะเด้อบัดนี้เด้อ โอ้มีรถมีรถมา อ๋อหลบก่อนหลบก่อนทางกลับบ้านมาดามเมืองโพค่ะบัดนี้ กลับทางนี้ละมานี่ โอ้ยหมดหมู่บ้าน มีร้านขายน้ำหนึ่งที่นะคะ โอ้พี่น้องจ๋า บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ลงหาทางไปแล้ว กันดารเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้แต่ว่าติดอ่างเก็บน้ำนะคะ ไปมาถือข้างไปเนาะบาท ทางกลับบ้าน ทางกลับบ้านมาดามเมืองโพค่ะ มันมีหลายทางให้กลับค่ะ เลือก นี่คือบนว่าบัตรในเส้นทาง น่าจะถูกนะ โอ้ โอ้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 ยโอ้โอ้ยลูก วาด ในเมื่อเราเลือกเส้นทางนี้แล้วเราก็ต้องไปทางนี้นะคะ เส้นนี้น่าจะออกโพธิไพศาลเลยนะคะนี่ โอ้ยทางกลับบ้านเถอะ อันนี้จะเห็นเป็นปิ๊บอย่างนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางด้วยค่ะเด้อ บรรพบุรุษของไทโซ่เฮานะคะ อันนี้จะเป็นทางที่อ้อม ห้วยหินเสนนนะคะ อุ้ยตรงนี้ต้องระวังค่ะ เดี๋ยวตกมายาก โอ้ก่อนจะไปเนาะ เอาเอา มันต้องมีสิทางออกอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ย มันคือว่ามีทางไประบาดเอา เจอทางตันค่ะ กลับบ่ได้ กลับทางเก่า โอ้ยพระเจ้า ทางตัน กลับบ่ได้ กลับทางเก่าค่ะ น่าไม่เคยมาแถวนี้เลย เป็นยังไงเป็นยังไง ซึ้งไหมคะซึ้งไหมคุณอ่ะ อ้าวเห็นหมา น้องหมา สวัสดีค่ะก่อนโอ้ยจอยแห้ง มาผิดทางหรือยังไงบุญ น่าจะมาผิดทางแต่ไม่กลับไม่ไปแล้วค่ะ ตายแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลงทางมาสั่น ตาย <laughs> เด็กกลับมาทางเก่าอีก อันนี้ค่ะเป็นทางที่ถูกต้องนะคะนี่ นี่ค่ะทางนี้ค่ะทางใหญ่อยู่เมื่อกี้ทางน้อยนะคะ เดินทางไปต่อกับมาดามโมโมค่ะ